สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา วง Lady Mum ครับ
Lady Mom
ครับ
ก็คือผู้ชายทุกคนในวงเป็นลูกของเธอ
ผมเป็นผู้ชายพี่พูดให้เกียรติผมนิดนึง
พวกเรา Lady Mum Band วันนี้พวกเรา Lady Mum Band นะครับเราจะมาโชว์ดนตรีในแนวอะไรครับพี่เขานั่น
ในแนว pop music เนี่ยแหละครับ
เราอยากจะ ให้คณะกรรมการคนดูทางบ้านดูว่ามันมีความสนุกแบบนี้ด้วยเหรอกับคนประเภทนี้มาอยู่บนเวทีแบบนี้
ประเภทนี้
ก็เลยมารวมตัวกันด้วยกับน้องๆแล้วก็พี่ๆนะครับก็มีใจรักทางด้านดนตรีด้วยบวกกับที่ว่าหลายๆคนก็เป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยกันเหมือนกันทั้งหมดไม่เคยมารายการนี้เลยเราคิดว่าครั้งเนี้ย เราต้องออกมาโชว์ศักยภาพของเราให้คนดูทางบ้านได้ดูแล้วก็เป็นรายการนี้ที่รับเราเพราะเราหน้าตาดีพอเราหน้าตาดีปุ๊บรายการนี้รับเราปั๊บ อยากจะขอกรรมการนะครับขอความเห็นใจ Lady Mum นะครับทั้งหมดเข้ารอบ
ยังไงพวกเราก็จะทำให้ดีที่สุด
ครับพวกเรา Lady Mum พร้อมจะเปิดเผยความสามารถให้โลกได้เห็นแล้ว
แสดงว่าต้องมีโชว์พิเศษพิเศษ มาให้เรา
ครับผม
ถ้าไม่พิเศษ กดปุ่มอย่างเร็ว พร้อมหรือยัง
พร้อมฮะ
พร้อมแล้วเชิญครับ
ยังไงเลดี้มัมจะยังไง
นี่ไง
ขอเสียงหน่อย Come on! Hey! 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 เฮ้ยเราเคยเจอเคยเดินมาชนกันพอเธอจำก็ฉันได้ไหมเดินมาชนแล้วคุณก็เดินไปยังโกรธคุณไม่หายเลยนะครับขอโทษกันสักคำก็ไม่ เรื่องแบบนี้ที่ฉันถือสา จะมาไรไปรู้ตัวหน่อยสิเฮ้ยนี่ยังรอขอโทษอยู่นะ ทำเป็นงงไม่พูดอะไรเลยอย่างนี้แกล้งกันนี่หว่า เอาเบอร์โทรของฉันเอาไปจะขอโทษเมื่อไหร รีบโทรมาหา ฉันชื่อบุษบา นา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  นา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  นานาชื่อบุษบา นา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  นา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  นานานา
นี่ไง นี่
ฉันชื่อบุษบา นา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  นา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  นานาชื่อบุษบา นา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  นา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  นานานา
อะไรอีกอะ ทาปากก่อน
โอเค